ประวัติที่แท้จริงของผีกระสือแท้จริงแล้วเกิดจากมนุษย์การสืบสายพันธุ์ของพวกมันไม่ธรรมดาและไม่ได้มีแค่ในไทยประวัติผีกระสือในอดีตเคยมีความเชื่อกันว่ากระสือคือภูตชนิดหนึ่ง วิบากกรรมที่ทำให้เป็นภูตตอนเป็นมนุษย์หากินทางมิชอบคือหลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อนมนุษย์เช่นนำของปลอมมาหลอกขายเป็นของจริงหรือของโบราณไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามตายแล้วก็จะไปเป็นเปรตก่อน มีความหิวโหยมากชอบกินของบูดของเน่าเพราะวิบากกรรมมีพฤติกรรมสกปรกโลภะอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นในทางมิชอบพ้นสภาพจากเปรตหากกรรมยังไม่หมดก็จะมาเกิดเป็นภูตจะกินได้เฉพาะของสกปรกของคาวของเน่าเหม็น โดยจะเข้าสิงได้เฉพาะบุคคลที่มีวิบากกรรมเหมือนที่ตัวเองเคยทำตอนเป็นมนุษย์มันถึงจะดูดไปหากันได้ไม่ใช่อยากเข้าสิงใครก็สิงทั้งนี้ภูตมีลักษณะรูปร่างคล้ายๆผีแต่มีฤทธิ์มากกว่า คือสามารถแปลงกายเป็นสัตว์ได้แต่ผีแปลงกายไม่ได้ภูตบางตนแปลงได้มากบางตนแปลงได้น้อยบางภูตแปลงได้สองอย่างสามอย่างสี่อย่างบางภูตแปลงได้แค่เป็นหมาดำตัวใหญ่บางภูตแปลงเป็นงูได้เป็นต้น ซึ่งภูตจะมีชีวิตสิงมนุษย์อยู่เหมือนกาฝากที่ติดตามต้นไม้ต่างๆยิ่งอยู่นานไปก็จะยึดทั้งร่างกายและจิตใจของมนุษย์นั้นเหมือนกาฝากที่ขยายขึ้นคลุมต้นไม้พวกนี้จะชอบที่มืดไม่ชอบแสงสว่าง แต่ไม่มีหัวและไส้ตามที่เข้าใจจะถอดจิตของเจ้าของร่างออกขณะเจ้าของร่างนอนหลับเมื่อถอดไปแล้วเจ้าของร่างก็ไปไหนไม่ได้จะเห็นเป็นดวงไฟสว่างเป็นสีสีส่วนใหญ่ก็จะมีสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีส้มลอยขึ้นขึ้นลง ไม้ยมกเพื่อหาอาหารดวงนั้นก็คือดวงจิตของมนุษย์ที่มีวิบากกรรมแล้วถูกบังคับให้ออกมาโดยภูตจะหุ้มดวงจิตนั้นไว้ซึ่งมนุษย์จะเห็นแค่เพียงดวงลอยไปเท่านั้นแต่มองไม่เห็นตัวภูตเช่นเดียวกัน กระสือก็ชอบกินของสกปรกของคาวของเหม็นเน่าเวลากินก็ต้องแปลงร่างเป็นภูตก่อนมีรูปร่างคล้ายๆคนผอมๆดำๆน่าเกลียดไม่นุ่งผ้าแต่คนจะมองเห็นแค่ดวงแต่ตัวก็จะแปลงผลึบขึ้นมาเลยมันจะกึ่งหยาบกึ่งละเอียด แล้วก็กินของเน่าสกปรกด้วยความอร็ดอร่อยเพราะวิบากกรรมบังคับกินเสร็จแล้วจะมาเช็ดปากกับเสื้อผ้าที่ชาวบ้านตากทิ้งไว้ค้างคืนแล้วทิ้งร่องรอยสกปรกไว้ มีความเชื่อว่าถ้าเอาผ้าที่ผีกระสือเช็ดปากไปฟาดที่บันไดจะทำให้คนที่เป็นกระสือเกิดปากบวมบ้างหรือเอาผ้าไปต้มให้ปวดแสบปวดร้อนแต่ก็มีบางประวัติกล่าวว่าผีกระสือจะสิงเด็ดขาดในผู้หญิง เวลากลางวันจะมีร่างเหมือนหญิงทั่วไป มีพฤติกรรมแปลกๆคล้ายคนป่วยแต่ตกกลางคืนดึกๆวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในส่วนลึกของจิตใจจะบีบเค้นให้ศีรษะและอวัยวะภายในหลุดออกจากร่าง ลอยออกไปล่าเหยื่อกินวัวควายและสัตว์เล็กๆประเภทกบเขียดแต่มักจะหลบคนและไม่ทำร้ายคนนอกจากจะจนมุมแล้วชอบกินเครื่องในโดยเฉพาะไส้แบบสดๆจากนั้นจะไปเช็ดปากตามผ้าที่ตากไว้ตามบ้านต่างๆนอกจากนั้นผีกระสือชอบกินอีกอย่างคืออุจจาระเนื่องจากคนสมัยก่อนจะไม่มีส้วมแต่จะขุดหลุมใช้เป็นส้วมชั่วคราวทำให้ผีกระสือสามารถไปกินอุจจาระได้ง่ายจนชาวบ้านทนไม่ไหวต้องให้หมอผีมาปราบ แต่การปราบกระสือนั้นไม่สามารถไล่ออกจากร่างของเหยื่อเคราะห์ร้ายได้เพราะวิญญาณนั้นได้หยั่งลึกลงในใจของคนคนนั้น ฉะนั้นการปราบกระสือก็เท่ากับต้องฆ่าคนคนนั้นไปเลย ลักษณะพิเศษอีกอย่างของกระสือคือจะมีดวงไฟวูบวาบอยู่ที่หัวใจ เชื่อกันว่านั่นคือวิญญาณที่สิงอยู่ในตัวของคนเคราะห์ร้ายเมื่อมองจากที่ไกลๆจะเห็นเป็นดวงไฟเขียวๆส่องแสงสลัวส่องแสงสลัวในความมืด ผีกระสือนั้นมีความรอบคอบพอดูเพราะเมื่อออกจากร่างไปหากินเขาจะคาบผ้าห่มมาคลุมร่างไร้หัวของเขาไว้ก่อนไปร่างของเขานั้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้พูดตรงๆก็คือจะกลายเป็นศพอยู่ขณะหนึ่ง ไม่มีความรู้สึกนึกคิดเพราะอวัยวะภายในหลุดออกไปหมดแล้วร่างนั้นจะสงบนิ่งอยู่จนกว่าเขาจะกลับมาเข้าร่างเดิมตำนานกระสือผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีกระสือไว้ว่าผีตัวนี้มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นผีผู้หญิงที่ยามปกติใช้ชีวิตปะปนกับผู้อื่นในสังคมเกลียดกลัวแสงแดดแต่ตกดึกจะถอดหัวกับไส้ออกจากร่างไปหากินโดยปรากฏเป็นแสงไฟสีเขียวๆที่ล่องลอยจากฟากฟ้ายามค่ำคืน ของที่ผีพวกนี้ชอบกินคือของเน่าเสียหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆและมีอีกอย่างที่กระสือชอบกินเป็นพิเศษคือรกเด็กสมัยโบราณเมื่อบ้านใดมีหญิงตั้งครรภ์ ชาวบ้านมักจะเชื่อกันว่ากระสือจะต้องไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อกินรกเด็กอย่างแน่นอนจึงมักนำปลายไม้ไผ่แหลมๆหรือสิ่งของมีคมต่างๆมาล้อมไว้รอบๆบ้าน เพราะเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่กระสือกลัวและเกลียดมากที่สุดคือเพราะเมื่อใดที่กระสือนั้นเข้าไปใกล้สิ่งของแหลมๆเหล่านั้นไส้อันระโยงระยางของมันจะไปเกี่ยวกับไม้และเป็นการยากที่จะออกได้การสืบสายพันธุ์ กระสือสืบทอดทายาทโดยการให้ผู้ที่ตนเองต้องการจะให้เป็นทายาทกินน้ำลายของมันเองและแล้วบุคคลผู้นั้นก็จะค่อยๆซึมซับความเป็นกระสือไปทีละน้อยจนนานวันเข้ากลายเป็นทายาทกระสือไป ปัจจุบันไม่มีข้อมูลว่ามีผู้พบเห็นผีตัวนี้อยู่หรือไม่หรือกระสืออาจจะหายไปกับวัฒนธรรมวิถีชาวบ้านที่ถูกกระแสกาลเวลาเปลี่ยนไป ผีกระสือในต่างแดนในแถบมาเลเซียยังมีเรื่องของผีที่มีลักษณะคล้ายกระสือของไทย ซึ่งผีกระสือของมาเลเซียมีชื่อเรียกว่าฮันตูปินังกาลันโดยมีเรื่องเล่าว่าครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกวันหนึ่งในตอนกลางคืนผู้เป็นพ่อได้ออกไปธุระข้างนอกบ้านผู้เป็นแม่ปิดประตูอยู่ในห้อง แล้วนางก็หยิบเอาขวดน้ำมันมนมาทารอบคอสักพักหัวกับตัวของนางก็แยกออกจากกันโดยมีตับไตไส้พุงห้อยติดออกมาด้วยเวลาที่ออกหากินจะเห็นเป็นแสงสีเหลืองและมีเสียงชู่ชู่ดังอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะขับไล่สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะเข้ามายุ่งกับพวงไส้ของนางผู้เป็นลูกได้แอบเห็นดังนั้นจึงลองเอาน้ำมันมนของแม่มาลองทาดูบ้างขณะที่หัวกำลังจะแยกออกจากตัวเด็กน้อยเกิดกลัวจนร้องโวยวายออกมาว่า ช่วยด้วยหัวของฉันกำลังจะหลุดออกจากตัวแล้วจนชาวบ้านละแวกนั้นได้ยินกันทั่วแต่ไม่มีใครกล้าเยี่ยมหน้าเข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนกระทั่งหัวของผู้เป็น แม่ลอยกลับมาเสียงร้องโวยวายก็เงียบลงหลังจากวันนั้นครอบครัวนี้ก็ย้ายหนีไปและไม่มีใครได้พบเห็นอีกเลยขอบคุณที่ฟังมาจนจบให้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ใหม่ของทางช่องเรา